คืออันดับแรกเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับในการระดมความคิดเห็นจากคนทั้งประเทศมาช่วยรัฐบาลอันนี้เห็นด้วยเต็มที่เลย นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็หยุดเอาเรื่องการเมือง มาโจมตีพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราควรทำคือ นะใครก็ได้ที่ช่วยประเทศชาติให้หลุดพ้นจากโควิด สิบเก้า จะเป็นฝ่ายค้านก็ได้รัฐบาลก็ได้มหาเศรษฐีก็ได้ชนชั้นกลางก็ได้คนชั้นล่างชั้นต่ำชั้นเตี้ย ได้หมดครับ ผมผมอยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนใครก็ได้ครับที่สามารถมาร่วมมือจับมือกันช่วยชาตินะการมานั่งด่ากันไม่เกิดประโยชน์แล้วครับตอนนี้ประเทศชาติต้องการความสามัคคีทำยังไงเราจะหลุดพ้น นะและโดยเฉพาะเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องอะไรไอ้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย เราจะเอาเฉพาะคนยากจนนะคนชั้นกลางเอารัฐบาล นะฝ่ายค้านไม่ให้ความร่วมมือนะครับเศรษฐีไม่ให้ความร่วมมือมันแก้ไม่ได้ครับนะครับปัญหาเศรษฐกิจ เพราะคนที่เป็นเจ้าของกิจการทั้งหมดในประเทศไทยก็คือไอ้ยี่สิบคนนี้แหละครับ มหาเศรษฐียี่สิบคนเป็นเจ้าของกิจการทั้งหมดในประเทศไทยเป็นเจ้าของสินทรัพย์ อาคารบ้านเรือนห้างห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคนเหล่านี้เป็นผู้ให้เช่า นะ นะเป็นเจ้าของตลาดเป็นอะไรต่างๆอยู่อยู่ออกหน้าและอยู่เบื้องหลัง <coughs> ธุรกิจที่เราเห็นเห็นบางอันก็ออกหน้าบางอันก็ใช้โนมินีเพราะฉะนั้น สินค้าและบริการอยู่ในความดูแลของพวกเศรษฐียี่สิบคน เช่น ห้างสรรพสินค้านะก็ของตระกูลกูลหนึ่ง นะจะลดราคาจะขายแพงขายถูกก็อยู่ที่เขาเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องถามเขาว่า ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังลำบากเนี่ยเขาจะลดราคาไม่กักตุนสินค้าได้ไหม นะจะลดค่าเช่าให้กับพวกที่ไปเช่าแผงเช่าร้านอยู่ในห้างสรรพสินค้าได้ไหมมันต้องอาศัยความร่วมมือเขารัฐบาลไม่มีอำนาจไปบังคับเขาแต่เรารัฐบาลนายกต้องถามหาสำนึก พวกมหาเศรษฐีเหล่านี้ ว่าคุณจะช่วยคนที่เขาไปเช่าร้านอยู่ในห้างได้อย่างไร เป็นเจ้าของตลาดจะช่วย ลดค่าเช่าหรืองดงดเว้นการเก็บค่าเช่าอย่างไร ท่านทราบไหมครับตลาดนัดตลาดอะไรต่างๆเหล่านี้มัน ลึกๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือไอ้พวกมหาเศรษฐียี่สิบคนทั้งนั้น นะครับ นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆก็เป็นของมหาเศรษฐีในยี่สิบคน นะคุณจะทำธุรกิจทุกอย่างเลยไหม นะอะไรทำได้คุณทำหมดอะไรที่ได้กำไรคุณเอาหมดเลยไหมจนโชห่วยนะ ร้านขายข้าวแกงรถพุ่มพวงจนไม่มีที่จะยืนหรือเปล่า นี่คือวิธีการช่วยชาติที่รัฐบาลควรจะถามว่าเอ่ออะไรที่เป็นเงินเป็นทองคุณจะเอาทุกอย่างไหมคุณจะกินรวบไหม นะคุณจะเหลือธุรกิจอะไรไว้ให้ปรับประชาชนบ้างไหมผมว่าเรื่องแบบนี้สถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยไม่กล้านำเสนอเพราะ เศรษฐีพวกนี้ถือหุ้นในสถานีโทรทัศน์แล้วก็เป็นสปอนเซอร์มันไม่กล้าพูด นะไม่ว่านักข่าวหรืออะไรไม่กล้าพูด นะครับแต่ผมกล้าพูดเพราะผมไม่ได้รับสปอนเซอร์พูดตรงๆฟันธงเลย นะผมไม่ได้มีอคติอะไรนี่ผมเอาเรื่องจริงมาพูด แล้วก็สัมผัสมาแล้ว เราเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อเรามีสาขาเป็น เจ็ดพัน หรือเป็นหมื่นสาขาคุณจะทำทุกธุรกิจเลยไหม คุณจะเหลือให้ประชาชนตาดำๆตัวเล็กตัวน้อยคนหาเช้ากินค่ำร้านโชห่วยได้ทำบ้างไหมนี่คือการช่วยชาติแบบเห็นผลทันตา อะไรที่แบบโอ้โหคุณอย่าทำทุกธุรกิจอะ จนในประเทศนี้เป็นของคุณหมดนะกิจการอันนี้คือการช่วยชาติที่ผมว่านายกลุงตู่ต้องถามคนเหล่านี้ นะครับที่ผมพูดนะฮะ นะครับ นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าคุณอย่ากินรวบอย่าทำทุกธุรกิจ นะขายเหล้าขายเบียร์อย่าผูกขาดได้ไหม นะครับคุณร่ำรวยเป็นแสนแสนล้านเพราะขายเหล้าขายเบียร์มันผูกขาด นะรัฐบาลเปิดอนุญาตให้กับเอกชนรายอื่นนะให้กับ เอส เอ็ม อี ให้กับรายเล็กรายกลางเนี่ย สามารถผลิตเหล้าผลิตเบียร์ขายได้บ้างไหมถ้ามันทำได้เนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไอ้ไอ้เบียร์เหล้ายี่ห้อดังๆไม่ว่าเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ลีโอเขาก็ไปซื้อยี่ห้อนะชาวบ้าน ได้รัฐบาลเปิดได้ไหม นะครับอย่าลดการผูกขาดลง นะความเหลื่อมล้ำมันก็ลดลงแบบเนี้ย ผมว่าสถานีโทรทัศน์ไม่กล้านำเสนอข่าวเพราะสถานีโทรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ตกเป็นทาสของพวกนี้มันต้องพึ่งสปอนเซอร์มันไม่กล้าพูดแบบผมหรอก เนี่ยเหล้าเบียร์เนี่ยเปิดเสรีได้ไหม ให้ประชาชนทุกจังหวัดเนี่ยสามารถขอใบอนุญาตขายเหล้าขายเบียร์ได้ไหมเพราะไอ้คนขายเหล้าขายเบียร์ทุกวันมันร่ำรวยมหาศาล นะร่ำรวยมาก นะร่ำรวยจนแบบกำไรมันเยอะ นะถ้าไม่อยากเสียภาษีก็ไปจ้างไอ้พวกนักกฎหมายภาษีอากรนักนัก คนที่จบบัญชีการเงินที่เชี่ยวชาญภาษีทำยังไงให้ จ่ายเงินภาษีน้อยที่สุดเช่นเอาเงินที่ได้จากการกำไรในบริษัทน้ำเมาเบียร์เหล้าต่างๆนะไปซื้อกิจการที่มันขาดทุนแต่มีที่ดินมีอาคารนะครับพอซื้อเสร็จปุ๊บก็เป็นไงได้ที่ดินได้อาคารมาจนเดี๋ยวนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะครับเงินเงินที่ต้องเสียภาษีก็ไปซื้อทรัพย์สินเพิ่มขึ้น นะครับเป็นการลงทุนมันมีช่องว่างทางกฎหมายให้คนเหล่านี้นั้นสามารถที่จะเอาเปรียบประเทศชาติได้คือกำไรเยอะแต่เสียภาษีน้อย อันนี้คือความจริงที่สถานีโทรทัศน์ซึ่งเป็นสื่อหลักไม่กล้าพูด นี่พูดความจริงเลยครับ นะและที่ผมพูดเนี่ยผมเอาข้อมูลมาจากคนที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ